ใครนะคะที่กำลังรอเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ แต่ลูกน้อยก็ไม่มาสักทีนะคะ คลิปนี้ค่ะ mommyteetalk นะคะ มีวิธีการใช้ชุดตรวจการตกไข่มาฝากนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะทำให้เรามีลูกได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังกันนะคะ อย่าลืมค่ะไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ mommyteetalk จะมาอัปเดตความรู้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับ mommyteetalk นะคะ เจอกันนะก็มีความรู้เรื่องของคุณแม่และคุณผู้หญิงมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะเป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วค่ะได้สอนในเรื่องของการนับวันไข่ตกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะยังไม่เข้าใจนะคะ ในจุดนี้ก็คือว่าทำไมต้องนับวันไข่ตกด้วย เพราะว่าบางคนน่ะอยากมีลูกนะคะทำตามวิธีธรรมชาติโดยไม่ได้นับอะไรธรรมชาติเรื่อยๆก็ไม่มีสักที การนับวันไข่ตกจะทำให้เรารู้ว่าช่วงไหนที่คุณผู้หญิงไข่ตก แล้วก็ถ้าปฏิบัติภารกิจระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสในการที่จะมีลูกได้ง่ายขึ้นเนาะนะคะ แต่การนับวันไข่ตกนะคะ ใครอยากจะรู้รายละเอียดนะคะ ก็กลับไปดูคลิปนั้นได้นะคะ ซึ่งการนับวันไข่ตกนะคะ จะใช้ได้ผลดีสำหรับคนที่ประจำเดือนมาเป็นปกติค่ะ แต่ถ้าใครที่มาบ้างไม่มาบ้าง หรือมาเคลื่อนตลอด อันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผล ในสมัยนี้เขามีตัวช่วยดีๆนะคะ อย่างชุดตรวจไข่ตก จะได้ดูว่านะคะ ตอนนี้เราไข่ตกจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้ปฏิบัติภารกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการมีลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะมารู้จักวิธีการตรวจนะคะ เราต้องมารู้จักกันก่อนว่าชุดตรวจไข่ตกนี้มันคืออะไร ชุดตรวจไข่ตกนะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า แอล เอส ovulationtest นะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยคาดคะเนการตกไข่ได้อย่างแม่นยำ โดยจะเป็นการตรวจหาฮอร์โมนกระตุ้นการตกไข่นะคะ ก็คือฮอร์โมน luteinizing hormone ในปัสสาวะนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ก็คือไม่สามารถนับวันไข่ตกได้นะคะ โดยฮอร์โมนกระตุ้นการตกไข่นี้นะคะ โดยปกติร่างกายจะหลั่งออกมาน้อยมากเลยนะคะ จนกระทั่งถึงช่วงระยะเวลาก่อนไข่ตก ฮอร์โมนนี้จะหลั่งออกมาเพิ่มอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าร่างกายกำลังจะเกิดการตกไข่ ภายใน สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ เมื่อเราปฏิบัติภารกิจรักนะคะ ระหว่างสามีภรรยาในช่วงนี้ ก็จะทำให้มีโอกาสตั้งครรภ์สูงมากขึ้นนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการใช้ชุดตรวจการไข่ตกเลยนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย เพราะใช้แค่ปัสสาวะของคุณผู้หญิงนะคะ ไม่ยาก ก็คล้ายๆกับการตรวจการตั้งครรภ์นะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ โดยชุดตรวจไข่ตกเนี่ยนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายมากนะคะเพราะใช้ปัสสาวะเหมือนกับการตรวจตั้งครรภ์นะคะโดยตรวจจากวันที่คาดว่านะคะเราจะมีการตกไข่หากมีการนับประจำเดือนวันที่ไข่ตกก็จะเกิดก่อนวันมีประจำเดือนประมาณ สิบสี่ วันแต่ถ้าเป็นคนที่ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอก็ให้ตรวจหลังจากประจำเดือนมาวันแรกประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนะคะ สำหรับชุดตรวจการไข่ตกนะคะมีอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะคะสำหรับวิธีแรกนะคะนั่นก็คือแบบจุ่มนะคะหรือแบบ strip เนี้ยที่เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า strip นะคะแบบนี้นะคะก็คือแบบนี้นะคะให้เราเก็บปัสสาวะใส่กระป๋องนะคะแล้วก็ให้เราจุ่ม strip นะคะด้านที่มีหัวลูกศรเนาะจุ่มลงไปจุ่มปัสสาวะไม่ให้เกินหัวลูกศรนะคะอ่าไม่ให้เกินหัวลูกศรจุ่มลงไปประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะพอจุ่มไปปุ๊บนะคะปัสสาวะมันก็จะเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นมาบนแผ่นนะคะแล้วเราก็วางไว้บนที่ราบนะคะอ่าไม่ต้องจุ่มตลอดนะคะพอจุ่มปุ๊บนะคะ ห้าถึงสิบ วินาทีเราก็วางไว้บนพื้นที่ราบประมาณ ห้า นาทีให้เราอ่านผลนะคะการอ่านผลค่ะเหมือนกับการตรวจการตั้งครรภ์เป๊ะเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากขึ้นขีดเดียวแบบนี้นั่นก็คือแสดงว่าเรายังไข่ไม่ตกนะคะแต่ถ้ามันขึ้นสองขีดเมื่อไหร่ก็คือนั่นแสดงว่าอ้าวในช่วงไข่ตกพอดีเลย ต่อมานะคะแบบที่สองนะคะนั่นก็คือแบบตลับแบบตลับคือแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ก็คือหยดมาแล้วนะคะแบบตลับคือแบบนี้ก็คือให้เราวางตลับวางบนที่ราบวางแบบนี้นะคะเห็นหลุมนะคะเราก็หยดปัสสาวะประมาณ สามถึงสี่ หยดคือเวลาเราซื้อชุดตรวจมาเนี่ยข้างกล่องเขาจะมีวิธีบอกเราอยู่แล้วเหมือนกันเราค่อยอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ หยด สามสี่ หยดหยดปัสสาวะลงไปแล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีก็อ่านผลเหมือนกันถ้าขึ้นขีดเดียวแบบนี้นั่นก็แสดงว่ายังไข่ไม่ตกนะคะแต่ถ้าขึ้นสองขีดเมื่อไหร่ก็แสดงว่าไข่ตกแล้วไปปฏิบัติภารกิจได้นะคะแบบที่สามนะคะแบบปัสสาวะผ่านนะคะแบบนี้ก็คือให้ถอดฝาครอบออกจากแท่งทดสอบนะคะแล้วปัสสาวะผ่านตรงส่วนปลายของแท่งประมาณ เจ็ดถึงสิบ วินาทีรอประมาณ ห้า นาทีจึงอ่านผลซึ่งการอ่านผลก็อ่านเหมือนกันเลยถ้าขึ้นขีดเดียวก็แสดงว่าไข่ยังไม่ตกถ้าขึ้นสองขีดก็แสดงว่าไข่ตกแล้วนะคะ โดยสำหรับช่วงเวลาตรวจที่เหมาะสมนะคะก็คือเวลา สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะแต่เวลาที่ดีที่สุดก็คือ สิบสี่นาฬิกาเพราะฮอร์โมน แอล เอช นะคะจะถูกสร้างขึ้นในช่วงเช้าและจะสูงขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงช่วงบ่ายนั่นเองนะคะซึ่งก่อนตรวจ สอง ชั่วโมงห้ามดื่มน้ำหรือของเหลวใดๆนะคะเพราะยิ่งปัสสาวะเข้มข้นก็จะทำให้ได้ผลที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ถ้าการตรวจครั้งแรกแล้วไข่ยังไม่ตกก็จะต้องตรวจปัสสาวะในช่วงเวลาเดียวกันของทุกวันนะคะก็คือถ้าเราคิดว่ามันเป็นช่วงที่ควรจะตกแล้วช่วงสิบสี่วันนี้นะคะเราก็ต้องตรวจไปอีกทุกๆวันจนจนกว่าจะขึ้นสองขีดเข้มนะคะถ้าขึ้นสองขีดเข้มเมื่อไหร่แล้วก็เตรียมตัวได้เลยไปปฏิบัติภารกิจรักกับสามีได้เลยเพราะถ้าเดือนนี้พลาดเราก็จะต้องรออีกเดือนหน้าเลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเราก็รู้จักกันแล้วนะคะว่าการใช้ชุดตรวจการไข่ตกเป็นยังไงมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ mommyteetalk คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยแหละสำหรับคนที่มีลูกยากนะคะแล้วก็เออไม่ยังยังไม่อยากไปทำวิธีทางการแพทย์อื่นๆนะให้เราลองใช้วิธีแบบง่ายๆนี้ดูก่อนนะคะเพราะว่ามันก็สามารถทำให้เราคำนวณได้ในวันที่ไข่ตกแล้วมันก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำให้เรามีลูกได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะอย่าลืมค่ะไม่อยากพลาดคลิปนะคะที่ mommyteetalk อัปเดตขึ้นตลอดเลยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ